ความแตกต่างระหว่างรัฐประหาร 49 และรัฐประหาร 57 คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือ คปค. บุคคลสำคัญ พลเอกสนธิ บุญยรัตกลิน เป็นนักการเมืองและนายทหารชาวไทย เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการทหารบก หัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในเหตุการณ์รัฐประหาร พ.ศ. 2549 สมาชิกที่สำคัญและบทบาทหน้าที่ พลเอกเรืองโรจน์ มหาศรานนท์ ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุด ประธานที่ปรึกษาคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พลอากาศเอกชลิต ภูมิผาสุข ผู้บัญชาการทหารอากาศ รองหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คนที่หนึ่ง การจัดส่วนงานและการแบ่งมอบหน้าที่ความรับผิดชอบ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกอบด้วยสี่ส่วนงานคือ 1. คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในประชาธิปไตย เป็นผู้บัญชาการสูงสุด 2. สำนักเลขาธิการ มีหน้าที่รับผิดชอบงานธุรการและกลั่นกรองบรรดาแถลงการณ์ คำสั่งหรือประกาศให้ทราบทั่วไปก่อนนำเสนอ 3. คณะที่ปรึกษามีหน้าที่ให้คำปรึกษา ปรึกษาต่อคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในนโยบายด้านความมั่นคงด้านต่างๆ ที่คณะร้องขอหรือริเริ่มขึ้นเอง 4. ฝ่ายกิจการพิเศษ มีหน้าที่อำนวยการประสานงานให้เป็นไปตามคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก่อนรัฐประหาร 49 เกิดการประท้วงขับไล่พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากการบริหารประเทศของรัฐบาลที่อาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน เช่น ปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่มีนายสนธิ ลิ้มทองกุล เป็นผู้นำ ข้ออ้างในการทำรัฐประหาร 49 1. รัฐบาลทักษิณสร้างความขัดแย้งแบ่งฝ่าย ทำให้คนในชาติขาดความสามัคคี 2. มีพฤติกรรมในทางมิชอบ ฉ้อราษฎร์บังหลวง 3. รัฐบาลเป็นเผด็จการรัฐสภา แทรกแซงองค์กรอิสระ ครอบงำวุฒิสภา 4. ทำลายระบบคุณธรรมในระบอบราชการ 5. หมิ่นพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์พระมหากษัตริย์ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือ คสช. บุคคลสำคัญ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนักการเมืองและทหารบกชาวไทย เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในเหตุการณ์รัฐประหาร พ.ศ. 2557 สมาชิกที่สำคัญและบทบาทหน้าที่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พลเอก ดร.ธนาศักดิ์ ปฏิมาประกร รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ การจัดส่วนงานและการแบ่งมอบหน้าที่ความรับผิดชอบ การจัดส่วนงานมี 3 ระดับ 1. ระดับนโยบาย มีหน้าที่กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งนโยบายเฉพาะหน้า และนโยบายระยะยาว เพื่อนำไปดำเนินการให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ 2. ระดับแปรนโยบายไปสู่การปฏิบัติ มีหน้าที่อำนวยการ ควบคุม กำกับดูแลการปฏิบัติราชการของกระทรวง ส่วนราชการให้เป็นไปตามนโยบายที่คสช.กำหนดไว้ 3. ระดับปฏิบัติ มีหน้าที่ปฏิบัติราชการตามนโยบายที่คสช.กำหนด ก่อนการรัฐประหาร 57 กลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือ กปปส. เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยมีนายสุเทพ เทือกสุวรรณเป็นผู้นำ การชุมนุมเกิดขึ้นเพื่อต่อต้านคัดค้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ประเด็นที่สร้างความขัดแย้งต่อสังคมไทยคือ กรณีการผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสมาชิกวุฒิสภา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 เรื่องการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ โครงการจำนำข้าวชาวนา ข้ออ้างในการทำรัฐประหาร 57 1. เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง 2. การบริหารกระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชน 3. เพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม 4. การทุจริต 5. การล่วงละเมิดหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์มาตรา 112 บทสรุป ประเด็นที่มีความเหมือนกัน คือ ผู้นำที่ทำการรัฐประหาร มักจะมาจากผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกองทัพ และมีการใช้กลยุทธ์ในการทำรัฐประหาร โดยการยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากพลเรือนที่เหมือนกัน ซึ่งหลังจากการทำรัฐประหารสำเร็จ ก็จัดตั้งรัฐบาลเงาขึ้นมา โดยทหารยังมีอำนาจในการควบคุมสั่งการอยู่เบื้องหลัง ประเด็นที่มีความแตกต่างกันคือ โดยในปี พ.ศ.
2549 ผู้นำไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ เมื่อเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองขึ้น ทหารจะเข้ามามีบทบาทโดยการทำรัฐประหารยึดอำนาจทันที โดยไม่มีการปรับเปลี่ยนบทบาททางกองทัพเลย และส่วนในปี พ.ศ. 2557 ผู้นำต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ เมื่อเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองขึ้น และบทบาททหารในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม จากนั้นเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองโดยใช้ความชอบธรรม เปรียบเทียบ ข้ออ้างในการทำรัฐประหาร 49 กับรัฐประหาร 57 ข้ออ้างในการทำรัฐประหารทั้งสองครั้ง แทบไม่มีความแตกต่างกัน เป็นข้ออ้างเพื่อต้องการล้มอำนาจของรัฐบาลทักษิณ ชินวัตร และรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร โดยการใช้กำลังทหารในการทำรัฐประหารทั้งสองครั้งเลย กลุ่มที่เคลื่อนไหวก่อนการรัฐประหาร 49 กับ 57 กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือกลุ่มคนเสื้อเหลือง เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วง พ.ศ. 2548 ถึง 2552 ออกมาเพื่อต้องการขับไล่นายทักษิณ ชินวัตรออกจากตำแหน่ง ส่วนกลุ่มกปปส. คือกลุ่มผลประโยชน์ที่ต้องการขจัดอิทธิพลของนายทักษิณ ชินวัตร และกดดันให้นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ลาออกจากตำแหน่ง เพื่อให้เกิดช่องว่างทางอำนาจ ดิฉันคิดว่าทั้งสองกลุ่มมีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน และมีการแสดงออกทางการเมืองที่ต้องการขจัดอำนาจของตระกูลชินวัตรเหมือนกัน ทำให้เกิดการต่อต้านที่เร่งให้เกิดการรัฐประหาร 49 กับรัฐประหาร 57 ขึ้น